สวัสดีค่ะวันนี้ที่บ้านมีเมนูข้าวเหนียวเปียกข้าวโพดนะคะ เป็นขนมหวานนะคะ ใครชอบข้าวโพดก็น่าจะชอบเมนูนี้นะคะ เริ่มต้นก็มีข้าวเหนียวใส่ลงไปได้เลยนะคะ ต้ม เรามีลูกเดือยด้วยค่ะ ใส่ลูกเดือยผสมไปด้วย อันนี้ลูกสาวชอบกินค่ะ เป็นเมนูของที่บ้านนะคะ เป็นสูตรที่เราทำเองคิดเองค่ะ <laughs> เพราะว่าอร่อยก็เลยทำซ้ำหลายรอบเลยค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ ต้มไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ อันนี้ต้มนานหน่อยเพราะว่า ลูกเดือยจะสุกช้านะคะ อันนี้พอเริ่มเปื่อยแล้วก็ใส่เกลือไปครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี้แล้วแต่ใครชอบความหวานแบบไหนนะคะ ชอบหวานเข้มก็ใส่เยอะหน่อย ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยนะคะ แต่วันนี้ใช้ไปประมาณ 8 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบหวานเท่าไหร่ ถ้าใครชอบหวานนี่ใส่เยอะได้นะคะ ความหวานได้ตามความชอบเลยค่ะ เพราะเขาจะหวานก็คือข้าวโพดนี่จะหวานอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ต้องใส่หวานเยอะ ใส่ข้าวโพดได้เลยค่ะ ข้าวโพดนี่ใส่เป็นอันดับสุดท้ายนะคะ เพราะว่าข้าวโพดสุกง่าย หั่นแบบนี้เลยค่ะ หั่นใส่ลงไป หรือใครจะแกะเป็นเม็ดๆก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก แต่วันนี้รีบนะคะ ก็เลยต้องหั่นแบบนี้นะคะ หรือใครจะใช้เป็นข้าวโพดที่สุกแล้วก็ได้ นึ่งสุกแล้ว แล้วเรามาใส่ได้เลยค่ะ คนๆ ผสมให้เข้ากันนะคะ ปิดฝา ต้มต่ออีกประมาณ 20 ถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ 20 นาที หรือว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ เมื่อได้เวลาตามที่เรากำหนดเอาไว้แล้ว หรือว่าโอเคแล้วเนี่ย เราก็ใส่น้ำกะทิได้เลยค่ะ ใส่น้ำกะทิไป 200 ml นะคะ น้ำกะทิ 1 กล่องนะคะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ ถ้าเป็นกะทิมะพร้าวขูดเองก็จะดีมากเลยนะคะ แต่ที่นี่ไม่มีนะคะ เราก็เลยต้องใช้เป็นกะทิกล่องสะดวกดีค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ เมนูขนมหวานของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราพร้อมเสิร์ฟรับประทานได้เลย เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ชอบทานของหวานก็เป็นเมนูที่มีประโยชน์แบบนี้ก็ได้นะคะ ข้าวเหนียวเปียกข้าวโพดนะคะ อร่อยมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ